3 2 1 ครับ เด็กหญิงณัฐนิชาบุญ
มากเลยค่ะ
ครับรอบนี้มีคะแนนนะครับมีคะแนนท่านต่อมาครับ นายนวัตบุญศรีครับผู้อำนวยการสำนักงานการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับหรือกกต.จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองครับ มาเดี่ยวครับวันนี้ท่านผอ.สำนักงานกกต.ครับ ท่านนวัตบุญศรีครับ
สำหรับการเดินแบบนั้นนะคะจะมีอยู่ 3 ประเภทการเดินนะคะก็คือการเดินเดี่ยวเดินคู่แล้วก็เดินกิตติมศักดิ์นะคะแต่ว่าสำหรับการเดินแบบนั้นนะคะจะมีอยู่ 3 ประเภทการเดินนะคะก็คือการเดินเดี่ยวเดินคู่แล้วก็เดินกิตติมศักดิ์นะคะแต่ว่าการตัดสินนั้น
แต่ละท่านนะครับเตรียมได้เลยครับสองฝั่งของเวทีด้านหน้าครับ เดี๋ยวท่านจะเดินไปเยี่ยมท่านเองนะ โพสต์ภาพหล่อๆแล้วก็รับดอกไม้ รับดอกไม้จากทั้งสองล้นหลามมากนะวันนี้ เยอะมาก
แบบผ้าไทยนี่เป็นไฮไลท์ของการจัด
ครับ น่าจะมาทั้งสำนักงานนะต้องมาให้กำลังใจ
ใช่แล้วนะคะ
ท่านหัวหน้าส่วนด้วย ผู้ชนล้นหลามมากนะวันนี้
การเดินแบบผ้าไทยนี่เป็นไฮไลท์ของการจัดงาน เป็นกิจกรรมที่รอคอยกันเลยนะคะ
ครับ น่าจะมาทั้งสำนักงานนะต้องมาให้กำลังใจ
ใช่แล้วนะคะ
ท่านหัวหน้าส่วนด้วย
อำนาจเจริญอำนาจเจริญอำนาจเจริญคอยคนอำนาจเจริญอำนาจเจริ ญ อำนาจเจริญ อำนาจเจริญคอยคนอำนาจเจริญ คอยเป็นคนเมืองอำนาจเจริญ อยากขอเชิญให้ท่านมาเที่ยวชม กราบองค์พระมงคลมิ่งเมือง ศูนย์รวมใจของไทยอำนาจเจริญ เมืองอำนาจราชเลื่อมใสใฝ่ธรรม ก่อแก่งงามล้ำทำเขาเมืองดอกจาน เที่ยวป่าดงใหญ่วัดพระศรีที่หัวตะพาน